สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิพามาตัดแต่งต้นไม้หลังบ้านเด้อจ้า อันนี้ก็สิเป็นใบมะขามจ้า ตัดใบมะขามออกให้มันแตกกิ่งใหม่ โอ้ย กล้องก็สิมืดๆ แหน่เด้อ ตั้งหามุมตั้งบ่ได้ปานนั้นซ้ำ ก็สิตัดแต่งกิ่งค่ะ ตัดให้สั้นให้เตี้ยนเลยเด้อค่ะ อยู่บ้านจะตัดให้มันสั้นเลย เพราะว่าเวลามันแตกยอดออกมาก็สิได้เก็บใหม่ ยอดมันก็สิงามค่ะ ตัดจนโลนหมด ก็สิมีต้นไม้หลายต้นค่ะ อยู่หลังบ้าน อันนี้ก็สิเป็นต้นมะเขียบจ้ะ ตัดใบมันแตกแหนงออก ก็สิตัดออกจ้ะ ตัดแต่งกิ่งใหม่ ให้มันแตกออกมาใหม่ อันง่าใดที่มันมีหน่วยก็ยังเก็บไว้อยู่ค่ะ ให้มันเลี้ยงหน่วยมัน แต่ว่าอันใดที่บ่มีหน่วยก็ตัดออกค่ะ มันสิไปกีดขวาง มันสิข้ามรั้วไปสวนอื่นเนาะค่ะ เพื่อความสบายใจทั้งสองฝ่าย ฮกฮกค่ะ สังเกตว่าฮกแฮง หญ้าบ่ทันได้ตัดค่ะ ตัดแต่งกิ่งต้นไม้ก่อน ยามใดบุสิได้ตัดหญ้าบัดนี้ อันนี้ก็สิเป็นต้นน้อยหน่าค่ะ ต้นมะเขียบ อันนี้สิเป็นมะเขียบสีขาว เป็นหนัง มีแต่มะเขียบหนังค่ะ ข้างๆ ก็สิเป็นใบเตย พุ่มใหญ่มากเลยนะใบเตย ต้นมะเขียบต้นนี้ก็ตัดแต่งกิ่งทุกปีค่ะ กินหมากมันเสร็จแล้วก็ตัดกิ่งมันออก ปีหน้ามันก็สิมีอีก แตกออกมาอีกก็ตัดอีกค่ะ มันบ่ตายเด้อจ้ะ เพราะว่าถ้าให้มันต้นใหญ่หลายมันก็เปลืองพื้นที่ค่ะ มันสิแตกง่าใหญ่ พื้นที่เรามีน้อย หลังบ้านพื้นที่บ่หลายค่ะ พอได้ปลูกกิน ก็สิเก็บไว้เผา อันนี้ก็สิเป็นมะเขียบคือกันค่ะ ฮกฮก เบิ่งหญ้าหลายจนว่า ยังบ่ทันได้ตัดหญ้าเลยค่ะ ยังบ่ทันได้มีเวลาว่าง ตอนนี้ฝนตก อยู่แต่คอกหาแต่หญ้าให้งัวค่ะช่วงนี้ อันนี้สิเป็นมะเขียบข้าวก่ำ มะเขียบสีม่วงจ้ะ ตัดแต่งกิ่งออกให้หมดเลยค่ะ ตัดง่ายาวๆ มันออก ง่าใดที่มันมีหน่วยก็เอาไว้ก่อน ข้างหลังก็จะเป็นพุ่มยานางเด้อจ้ะ ปลูกไว้กินเองเล็กๆ น้อยๆ เนาะ มันเป็นผลไม้ประจำฤดูกาล พุ่มนี้สิตัดอยู่นี่ก็เป็นหมากนาวเด้อจ้า ตัดไปก็คาหนามไปแล้วหมากนาวนี่ ตัดยากค่ะ หนามมันหลาย แต่หมากนาวนี่ก็ดกพอได้เก็บอยู่ค่ะ บ่พอได้ซื้อเพิ่นกินดอกหมากนาว มีพอได้กินแหน่อยู่ ก็จะแต่งกิ่งออกเรื่อยๆค่ะ กิ่งใดที่มันอ่อนๆออกมาก็สิแต่ง อันที่มันหมากเป็นลูกก็สิเป็นง่าที่มันแก่ๆ มันก็สิดอกเนาะค่ะ อันนี้ก็หล่นค่ะ บ่มีเวลาเบิ่ง เก็บได้หลาย หลายหน่วยอยู่ มันหล่น บ่มีเวลาได้เข้าสวนหลังบ้านเลยค่ะ ก็จะแต่งกิ่งมัน มื้อนี้อากาศดีนำแหละค่ะ บ่มีแดดก็เลยถือโอกาส ถือโอกาสเข้ามาแต่งกิ่ง ก็จะตัดออก ตัดออกหลายอยู่ค่ะ ตัดออกจนมันบ่ขยายอะค่ะ ให้มันแตกออกมาใหม่ เพราะว่ามันมีต้นไม้หลายต้นนะคะ อยู่หลังบ้าน มีทั้งหมากนาว มีทั้งผักติ้ว มีทั้งต้นหมากเขียบ ย่านาง แล้วก็อะไร ใบเตย ต้นดอกเข็ม เป็นต้นไม้ตั้งแต่สมัยแม่ปลูกไว้อะค่ะ มันเป็นสมบัติเนาะ สมบัติที่เราต้องเก็บรักษาไว้อย่างหนึ่งเหมือนกันนะ เป็นต้นไม้เพิ่นปลูกไว้ ก็เลยบ่ได้อยากเอาทิ้งเอาหยัง มันมีประโยชน์กับเรา อันนี้จะเป็นมะกรูด มะกรูดต้นนี้ก็ 10 กว่าปีแล้วค่ะ ที่ปลูกมา ไม่ใช่ ไอเนี่ย ใช้เมล็ดปลูก ป้าเพิ่นปลูกแล้วก็เอามาให้ปลูก ก็จะตัดแต่งกิ่งออกค่ะ บ่ให้มันกว้าง ให้มันเป็นทรงพุ่มค่ะ พอได้เก็บกินเนาะ บ่ได้ไปหาเก็บบ้านอื่น อยู่อีสานบ้านเฮาก็มีหยังพอปลูกกินก็ปลูกค่ะ ใช้พื้นที่ไม่เยอะ ถ้าเราแต่งกิ่งแล้วก็พื้นที่มันใช้สอยมันก็ยังเหลือเยอะอยู่ เนี่ยใบที่ยื่นออกมาเห็นใบใหญ่ๆตรงนี้จะเป็นผักติ้วค่ะ แต่ตอนที่กำลังตัดเป็นต้นมะกรูด ตัดแล้วก็จะเอาไปเผาเด้ค่ะ พวกไม้พวกนี้ต้องเผา เพราะว่ามันมีหนาม เศษมันต้องเผาให้หมดเลย จะตัดแต่งอันที่มันยื่นๆออกมาที่อันใหม่มันค่ะ ที่เหลือก็จะมีแต่ใบแก่ๆ ที่กำลังกิน ก็ได้กินค่ะ เห็นไหม ต้นไม้หลังบ้านหนูก็สิบ่มี บ่ได้ข้าม